0นะครับ จะเป็น ที่ใช้ on กับผู้ป่วยที่บน IPD ครับและมี T60 ที่เป็น Transport Vent นะครับ ครับอันนี้เราเป็น 980เนาะครับ จะใช้ได้บ่อย ครับ ตอนนี้จะเป็นเซตของ Reuse นะครับผมตัวนี้เป็นเซต Reuse เนาะ980 จะเป็น Reuse ครับ จะประกอบด้วยจะมี ชุด Heater Heated Wire อยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็ Y pipe จะมาเป็นชุดนี้แล้วก็ตัวนี้ ถ้ามันขาด เราจะ ต้องเบิกทาง CSD แจ้ง CSD ว่าตัวไหนถ้าชำรุด ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนชำรุดเซตตัวไหนชำรุดก็แจ้ง CSD ว่ามีเซต อุปกรณ์ชำรุด แล้วก็สามารถทิ้งที่หน่วยงานได้เลย แล้วก็หมายเหตุให้ CSD ก่อนที่จะส่งไป sterilize นะครับ ครับ อันนี้เป็น expire valve ครับ inspire valve ครับ อันนี้จะเป็น reuse หมดเลย แต่ถ้าเป็น dispose จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ตรงนี้เราจะใช้เป็น dispose หมดแล้วครับ ถ้า reuse เราเสียก็ทิ้งที่แผนกได้เลยถังแดงได้เลย แล้วก็เบิก dispose ที่คลังเวชได้เลยครับ นี่มีใครเคยต่อหรือยังครับ ยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวจะขอต่อคร่าวๆให้ก่อนนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เครื่องมาถึง เราต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ตัว ออกซิเจนหัวได้มาครบไหมนะครับผม หัวออกซิเจน แล้วก็หัวของแอร์ตัวเนี้ยถ้าเป็นบนบอร์ด จะไม่ต้องเสียบ เดี๋ยวเราจะไม่เสียบก่อนนะครับ เราจะได้จำลองเป็นเหตุการณ์บนบอร์ดเนาะ ครับผม แล้วก็ UPS ของตัวเครื่อง ถ้าเราลืมเปิดเครื่องจะมีการ alarm ถ้าเราเปิดเครื่องเลยเนี่ย UPS ไม่เปิด เครื่องจะแจ้งเตือนว่า ในกรณีที่ สมมติว่าเราเปิดเครื่องโดยไม่เปิด UPS นะครับ เครื่องจะมีการแจ้งเตือน ว่า UPS เราไม่เปิด จะมีเป็นการใช้แบตเตอรี่แทน ครับ และกรณีที่ เราจะใช้ตัว chamber ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เปิด UPS ครับ chamber ตัวด้านหน้าเนาะของบอดี้นะครับผม อันหนึ่งเสียบปลั๊ก UPS เปิด UPS ครับ เปิดตัวเครื่อง test ดูก่อนว่าเครื่องพร้อมใช้งานไหม ครับ ถ้าเครื่องไม่พร้อมใช้งานปุ๊บ เดี๋ยวเราจะดูอีกทีว่ากรณีที่แบตเตอรี่มันเสื่อมหรือเป็นยังไงบ้าง มันจะเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องมาถึงปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราจำลองตอนแรกก่อนนะครับ เครื่องมาถึง มีเซตตัวเนี้ยจะเบิกที่ทาง CSD นะครับ เป็น reuse เนาะ Expire valve เราจะใส่ถุงมือทุกครั้งก่อนที่เราจะต่อนะครับ ถ้าเป็นเซต ก็มันจะไม่ได้ contaminate นะครับผม นี่จะมีลูกศรบอกว่า
หันด้านหนึ่งออก
ครับออกเป็นยังไงเข้าเป็นยังไงครับ ลูกศรจะบอก นี่เป็นตัว chamber ครับ อันนี้จะเป็นสายครับอันดับแรกเราต่อตัวนี้ก่อน เข้าหาตัว chamber ครับ
อ๋อ
ตัวที่จะออกจาก chamber จะมีอยู่สองขา ครับ ตัวที่ ออก เข้าจะมีตัว HDMI อยู่ตัวหนึ่ง ครับ
อืม
ตัวนี้ต้องต่อ ให้ดีๆว่ามันจะอยู่ด้านไหนครับ เพื่อไม่ให้
อืม
ครับตัวสาย นี่จะเป็นสาย ตัวนี้ชุดนี้จะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ จาก BME ทางน้อง BME จะมีตัวเครื่อง แล้วก็จะมีสาย ตัวนี้จะเป็นสายของ เป็นสายของ reuse นะครับ reuse ถ้าสายไม่ได้ก็ต้องแจ้ง BME ก่อนเลยว่าสายมันไม่ได้เนาะ สายจะประกอบด้วยอยู่สองชุดนะครับผม ชุดแรกจะเป็นสาย flow วัด temp วัดอุณหภูมิ temp ตัวนี้จะเป็นสายฮีเตอร์ครับ มันจะมีสลักฟันอยู่สองด้าน แค่กดเข้าไปแค่นี้ครับ ไม่ต้องกดแรงถ้ามันตรงล็อกของมันนะครับผม ครับแค่นี้ สายสั้นเราจะต่อตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีสลักของมันเหมือนกันครับ ตัว chamber ถ้าเราขาดตัวจุกสีขาวนี้ไปนะครับ เวลาเรา test SST จะไม่ผ่านเนาะ เราต้องดูด้วยว่าตัวเนี้ยหลุดไหม
อืม
ครับ อันนี้เป็น ขาเข้าทุกคนต่อข้างบนนะครับ จะมีอยู่ สายยาวมีอยู่2เส้น สายสั้นมีอยู่1เส้น chamber 1ตัว ครับ แล้วก็ expire valve inspire valve นี่แยกกันมา ครับ ที่จะมาเป็นชุดเดียวกันจะมีสาย2เส้น 1เส้น แล้วก็ chamber แค่นี้ครับ จะมาเป็นชุดเดียวกัน เบิกจาก CSD เนาะ ถ้า BME จะมีตัว temp กับตัววัดอุณหภูมิครับแล้วก็ตัวเครื่อง ครับ กรณีที่เราต่อเสร็จแล้ว เราจะทำการ test SST ทุกครั้ง ห้ามมีบล็อกไวถ้ามีบล็อกไวปุ๊บ เครื่องจะตีเป็น ใช้แบบเร่งด่วนทันที ครับ
อืม
เราจะทำการ test เซตก่อน test เซตในอุปกรณ์ก่อนว่ามีการ leak ไหมครับทุกครั้ง ที่เครื่องไปถึงนะครับ ต่ออุปกรณ์เสร็จเปิดเครื่อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์จะมีบล็อกไวตัวหนึ่ง ครับทุกแผนก APD จะมีอยู่1ตัว1-2ตัว แล้วก็จะมีตัว ลัง test เพื่อใช้ในการ test ตั้งค่าเสร็จแล้วก่อนที่จะต่อผู้ป่วยครับจะมีลัง test อยู่1ตัว เพื่อ test ก่อนว่า ปอดผู้ป่วยเวลาลมเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีการตีเป็นแบบไหนครับนี่จะเป็นการตั้งค่าจะเป็นในส่วนของหมอจะเป็นคนเซตค่าให้ครับ เราเปิดเครื่องมาครับรอเครื่อง test run เครื่องจะโชว์หน้าจอนี้มานะครับผม สถานะ ตอนนี้เราจะทำ SAT ก่อนทุกครั้งเรากด SAT นะครับผม เครื่องจะโชว์นี้มาว่าเราจะทำ SAT แบบ all ทั้งหมด เพราะว่าเราจะเช็คทั้ง leak ทั้งเซตแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับผม กด all ไป ครับ accept ไป ตอนนี้เครื่องจะถามว่าเราจะใช้กับผู้ป่วยแบบไหน Adult Pediatric หรือ Neonate ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบใช้กับร่วมกับ Chamber เนาะครับ กด accept ไป ครับเครื่องจะบอกว่าให้เราต่อเซต มันจะมีทุกขั้นตอนจะมีการบอกหมดว่า ให้เราต่อแบบไหน ให้เราทำอะไรก่อนครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่า connect circuit นะครับผม inspire filter inspire filter expire filter แล้วก็ ตัว chamber นะครับผมเราเสร็จแล้วก็ accept ไป ครับบอกว่าให้ block wire ครับ block wire
อืม
เราต้องทำเสร็จ ขั้นตอนนี้ภายในทั้งหมดเนี่ยภายใน3นาที ถ้าเราทำช้าไป เราต้องทำ SAT เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด
อืม
ครับ หรือไม่อุปกรณ์ ในชุดไหนที่มัน test แล้วไม่ผ่าน ก็เบื้องต้นถ้าไม่สามารถทำบนบอร์ดแก้ไขกันได้ก็แจ้ง BME ก่อน ให้มาเช็คร่วมกับทีว่าเป็น จุดตัวเครื่องหรือว่าเป็นที่ตัวเซตที่เสียครับ
อุปกรณ์
เดี๋ยว BMD จะมาช่วยดูให้นะครับผม ครับออกไปเสร็จแล้วก็ accept ไปครับ ตัวนี้เป็นการ test O2 ครับ ถ้าเราต่อ O2 แล้ว ถ้าเราทำขั้นตอน ตามขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ไม่ leak ภายใน3นาที เครื่องทำ SAT เสร็จ ครับ ประมาณ3นาที ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้จะเป็นเสียงปั๊มแอร์เนาะ จะมีการ test medical gas ของแอร์แล้วก็ test ออกซิเจนเพราะว่าเรา
ไหวไหมเรา
ไม่ได้ต่อตัวแอร์
ที่หัวเขา
ไปแอร์เครื่องตัวนี้จะมี ไปจะมีการทำ ลมอยู่ภายในตัวเครื่อง ก็มีปั๊มลมอยู่ UPS เริ่มเสื่อม ตัวนี้จะเป็นเสียงของ UPS นะครับ ถ้าเสียงกรณีแบบนี้แจ้ง BB ก่อน UPS เริ่มเสื่อม แบตเตอรี่เริ่มเสื่อมละ เพราะว่าเวลาดึงไฟไป UPS จะไม่ค่อยไหวละครับ แจ้ง BB ให้เปลี่ยนเครื่อง UPS เริ่มไป ขั้นตอนที่ 1 ผ่าน ขั้นตอนที่ 2 ผ่านนะครับผม Test Performance ผ่านครับ ต่อไปเป็น Test Circuit Pressure ครับ จะดูว่าเซตจะ leak ไม่ leak ก็ดูตรงนี้แหละครับ ว่าเราต่ออุปกรณ์ครบหรือเปล่า leak หรือเปล่า leak จุดไหนครับ ต่อไปนะครับผม เครื่องแจ้งเตือนให้บอกว่า disconnect ฝั่งฟิลเตอร์ขา expire ครับ ก็ accept ไปครับผม ครับต่อไป reconnect ก็คือกลับมาเสียบใหม่ ครับแล้วก็ accept ตัวเครื่องจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับผม ถ้าเรา test เสร็จแล้วก็ถ้ามันกรณีมีเสียงแบบเนี้ยแจ้งเตือนก่อนเรา test แจ้งให้ BB เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยเนาะ ครับต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ก่อน test นะครับ ต่อไป unblock wire ครับ เครื่องบอกให้ unblock wire เนาะ unblock เสร็จ accept ไป ปลั๊กที่มีไฟ AC power เมื่อกี้กรณีที่ ปลั๊กไม่มีไฟหรือแบตเตอรี่ตัว UPS เราไม่ได้เสียบปลั๊ก UPS หรือไม่ได้เปิด UPS มันจะขึ้นเตือนว่า AC Connect ครับให้ต่อ AC นะครับ ขั้นตอนท้ายสุดก็บล็อก Y ครับ ท้ายสุดก็คือ unblock Y unblock Y นี่คือ เราเก็บตัวนี้ได้เลย แล้วก็ต้องรอให้หมอมาเซตค่าก่อน ถึงจะเสียบ lung test ได้ กรณีที่ตัวเนี้ยมีการอุดตันเมื่อไหร่ เรากด exit ขั้นตอนท้ายสุดไป เครื่องจะตีเป็น เสร็จกับผู้ป่วยทันที ครับห้ามต่อกับผู้ป่วย หรือใช้ unblock Y แล้วนอกจากขั้นตอนนี้ไปนะครับผม ครับเสร็จแล้วก็คือไป setting patient นะครับ patient setting ครับ ครับ อันนี้คือรอเครื่องเสร็จละทำ ADT ผ่านละ ผ่านขั้นตอนนะครับผม นี่ก็คือรอทางหมอมา new patient อย่างเดียว ครับ โอเคมี